เคยไปกินเมนูปลาจุ่มที่จังหวัดอุทัยธานีมาครั้งหนึ่งอร่อยติดใจมากเดี๋ยววันนี้จะลองทำตาม สวัสดีค่ะ เจอกันที่บ้านโคกหนองนา อากาศเช้านี้ออกไปทางหนาวๆหน่อยแล้วก็มีฝนตกด้วยเลยนะคะ
ก็เหมาะ
ที่จะทำเมนูนี้ปลาจุ่มซดน้ำร้อนๆปกติพี่ลูกชิ้นจะเคยกินแต่จิ้มจุ่มหมูจิ้มจุ่มเนื้อแต่ว่าวันนั้นไปเที่ยวจังหวัดอุทัยได้กินปลาจุ่มคืออร่อยมากทำคล้ายๆกับจิ้มจุ่มเลยมีผักแต่ว่าเนื้อสัตว์เนี่ยจะใช้เป็นเนื้อปลานิลเมื่อวานไปโรบินสันสุพรรณแล้วก็แวะไปซื้อของที่ท็อปเขามีปลาแล่สำเร็จเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยพี่ลูกชิ้นก็เลยซื้อมา2แพ็คมีปลากระพงกับปลานิลราคาไม่แพงด้วยนะคะแล่สำเร็จแล้วปลากระพงเนี่ยแพ็คละ130ส่วนปลานิลก็คือ59บาทราคาสมาชิกแรกกลัวจะไม่อิ่มก็เลยซื้อปลามา2แพ็คพอแกะปลากระพงดูเนี่ยเนื้อเยอะใช้ได้เลยก็เลยใช้แค่ปลากระพงอย่างเดียวตัวน้ำจิ้มจะทำคล้ายๆกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะมีพริกสดกระเทียมแล้วก็ขิงทุกอย่างให้ละเอียดแต่ว่าเพื่อความสะดวกพี่ลูกชิ้นจะใช้เครื่องชักนะคะปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวผงนัวน้ำตาลแล้วก็น้ำมะนาวชิมรสชาติตามชอบเลยให้ออกเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดใครไม่ชอบกินน้ำจิ้มแบบนี้ให้ทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะคะอร่อยเหมือนกันชิมน้ำจิ้มดูรู้สึกไม่เค็มก็เลยเพิ่มน้ำปลาไปอีกนิดนึงหม้อที่เราจะเอามาทำชาบูวันนี้จะเป็นหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ของซิมพัทหม้อมีขนาดใหญ่เลยนะคะความจุเนี่ย
แล้วก็ ตอน ตับ ปรุง ถ้าใคร ส่วน
4.2 ลิตรนี้ปรับไฟได้3ระดับมีอุ่นร้อนไฟเบาแล้วก็ไฟแรงลูกชิ้นทำเมนูปลาจุ่มก็ใช้ไฟแรงสุดไปเลยทำง่ายๆนะคะใส่คะนอก้อนรสหมู1ก้อนขิงแล้วก็ใบขึ้นช่ายแล้วก็ปรุงรสชาติเพิ่มด้วยซีอิ๊วขาวอีกนิดหน่อยที่จริงในสูตรน้ำซุปเนี่ยเขาให้ใส่ตะไคร้ด้วยแต่ว่าลูกชิ้นไม่มีก็เลยใส่แค่นี้หม้ออเนกประสงค์ของซิมพัทกำลังไฟสูงถึง
รุ่น สำหรับ ก็
1,400 วัตต์ใส่น้ำไปแป๊บเดียวก็คือเดือดไวมากนอกจากทำชาบูแล้วหม้อนี้สามารถทำอาหารได้ทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดสำคัญคือดีไซน์สวยใช้งานง่ายมีรับประกัน1ปีถ้าพังเนี่ยไม่ต้องรอส่งซ่อมซิมพัทเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยวิธีกินปลาจุ่มก็จะต้องนำปลาไปจุ่มเป็นครั้งๆแบบนี้นะคะปลาเขาจะสุกกำลังพอดีแล้ววันนี้ลูกชิ้นใช้เป็นปลากระพงจะบอกว่าอร่อยแล้วก็ไม่คาวเลยน้ำจิ้มสไตล์ข้าวมันไก่แบบนี้เอามากินกับปลาจุ่มจะบอกว่าเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อและพวกผักที่เราต้มไปนานๆจะมีความเปื่อยความนุ่มกินรวมกันนี่ก็คืออร่อยลงตัวที่สุดปลาจุ่มสูตรที่ใส่ขิงแบบนี้พี่ลูกชิ้นดูมาจากในเน็ตนะคะแต่ว่าที่ไปกินจังหวัดอุทัยเนี่ยเขาจะเป็นแบบต้มยำก็อร่อยคนละแบบลองไปทำกันดูนะคะปลาจุ่มใส่ขิงแบบนี้กินตอนอากาศเย็นๆฟินสุดๆไปเลยส่วนถ้าใครสนใจหม้ออเนกประสงค์ของซิมพัทกดที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยค่ะซื้อมารับรองว่าได้ใช้งานคุ้มแน่นอน
และที่ ส่วน